กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องโค้งสุดท้ายเน้นๆนะคะสำหรับชุดวินนะคะ ชุดวินก็จะมีนะคะมี 4 มี 8 มี 0 มี 6 มี 7 มี 9 นะคะ ส่วนเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 0 นะคะ 0 กับ 9 นะ สายวิ่งรูด 9 จับรูดไปเลยนะคะ ก็จะมีนะคะ มี 9009 นะคะ 9229 9779 นะคะ ส่วนเด่น 0 นะคะ ก็จะมี 8008 นะคะ 7007 นะคะ 2002 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 9889 นะคะ 7227 นะ 1991 นะคะ 5995 นะคะ แล้วก็จะเป็น 60 นะ ไม่เขียนตัวแปลงนะคะ เขียนตัวแปลงก็จะเยอะไปนะคะ แค่นี้พอนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 90 80 92 59 นะคะ แล้วก็จะเป็น 7227 นะคะ เบิ้ลไปด้วยนะพี่น้อง เอาเบิ้ลไปด้วยนะคะ เบิ้ลก็จะมี 33 นะคะ 44 88 นะ 66 11 นะคะ เบิ้ลเนาะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวซูมให้เห็นใกล้ๆ จะได้เห็นชัดๆนะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า